เรานะคะก็ได้วิจัยเรื่องกระบวนการเข้าสู่ความเป็นเลิศทางเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ และการสื่อสารเพื่อการศึกษาค่ะ กรณีศึกษาที่โรงเรียนสุนทรวัฒนาค่ะ โดยเอ่อโดยนาย โชติพัชระพุ่มพลึกค่ะ
สำหรับวัตถุประสงค์ของการวิจัยนะคะ ข้อที่หนึ่ง เพื่อศึกษาการดำเนินงานด้านเทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารของโรงเรียนที่มีการปฏิบัติเป็นเลิศค่ะ ข้อที่สอง เพื่อศึกษากระบวนการเข้าสู่ความเป็นเลิศทางเทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสารของโรงเรียนที่มีการปฏิบัติเป็นเลิศค่ะ ข้อที่สามนะคะ เพื่อประเมินกระบวนการเข้าสู่ความเป็นเลิศอย่างทางเทคโนโลยีนะคะ สารสนเทศ และการสื่อสารของโรงเรียนที่มีการปฏิบัติเป็นเลิศค่ะสำหรับกรอบแนวคิดการวิจัยนะคะ กระบวนการเข้าสู่ความเป็นเลิศทางเทคโนโลยีและการสื่อสารนะคะ เขาจะแบ่งออกเป็นทั้งหมด ห้า ด้านค่ะ คือด้านที่หนึ่งจะเป็นด้านการบริหารจัดการภายในนะคะ ด้านที่สองนะคะจะเป็นด้านของโครงสร้างพื้นฐานค่ะ ด้านที่สามจะเป็นการ การเรียนการสอน ด้านที่สี่จะเป็นกระบวนการเรียนรู้ ด้านที่ห้าจะเป็นด้านของทรัพยากร และด้านที่หกจะเป็นด้านความร่วมมือ จากภาครัฐเอกชนและชุมชนนะคะ แล้วก็ซึ่งในกรอบนี้นะคะ ทั้งหมดจะส่งผลมาถึงการประเมินกระบวนการเข้าสู่ความเป็นเลิศทางเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารของโรงเรียนสุนทรวัฒนาค่ะ
ครับสำหรับวิธีการดำเนินการวิจัยนะครับ การวิจัยนี้นะครับก็จะเป็นกระบวนใช้กระบวนการวิจัยแบบผสมผสานครับก็คือระหว่างกระบวนการวิจัยแบบ เชิงคุณภาพและเชิงปริมาณนะครับ ซึ่งจะแบ่งออกเป็น สาม ตอนด้วยกันนะครับ ก็คือตอนที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นการศึกษาการดำเนินงานด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนะครับ ก็จะเครื่องมือที่ใช้ก็คือจะเป็นแบบสัมภาษณ์แล้วก็แบบสังเกตนะครับ ส่วนตอนที่สองนะครับก็จะเป็นการศึกษากระบวนการเข้าสู่ความเป็นเลิศทางเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนะครับ ก็จะเครื่องมือที่ใช้ก็จะเป็นแบบสนทนากลุ่มแล้วก็แบบสังเกตนะครับ ซึ่งทั้งสองตอนนี้ครับก็จะเป็นการวิจัยเชิงคุณภาพนะครับ ก็จะ ใช้การวิเคราะห์ข้อมูลก็คือเป็นโปรแกรมสำเร็จรูปนะครับ ก็คือโปรแกรมสำเร็จรูปที่วิเคราะห์ข้อมูลเชิงคุณภาพนะครับ ส่วนตอนที่สามนะครับก็จะเป็นตอนเป็นในเรื่องของการประเมินกระบวนการเข้าสู่ความเป็นเลิศทางเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารนะครับ ก็ตอนที่สามนี้จะเป็นการวิจัยเชิงปริมาณนะครับ ก็จะเป็นการประเมินกระบวนการนะครับ เครื่องมือที่ใช้ก็คือแบบประเมินกระบวนการเพื่อหาค่าเฉลี่ย แล้วก็ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะครับ เพื่อประเมินความเป็นไปได้ แล้วก็ความเหมาะสมของแบบ ของกระบวนการนี้ครับผม
ต่อไปนะคะผลการวิจัยนะคะ กระบวนการเข้าสู่ความเป็นเลิศทางเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ ตามกรอบมาตรฐานเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ และการสื่อสารทั้ง หก ด้านนะคะ ด้านที่หนึ่งนะคะ ด้านบริหารด้านการบริหารจัดการในสถานศึกษานะคะ ต้องมีการจัดทำแผนพัฒนาด้านเทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ และการสื่อสารระยะกลางนะคะ และการพัฒนาเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารที่อยู่ในแผนปฏิบัติการของโรงเรียนนะคะ ด้านที่สองค่ะ ด้านโครงสร้างพื้นฐานนะคะ ด้วยการจัดวางระบบอินเทอร์เน็ตค่ะ ที่ใช้นะคะเพื่อการบริหารนะคะ จัดการและการและและด้านที่สามนะคะ ด้านการจัดการเรียนการสอนนะคะ ก็จะต้องมีการจัดทำหลักสูตร แล้วก็แผนการแผนการจัดการเรียนรู้นะคะ โดยแต่ละสาระการเรียนรู้น่ะโดยใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารเป็นเครื่องมือในการจัดการเรียนรู้นะคะ ด้านที่สี่ค่ะ ด้านกระบวนการเรียนรู้นะคะ ด้านนี้ก็มุ่งเน้นให้ผู้เรียนนะคะ ได้เรียนรู้จากการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเป็นหลักนะคะ แล้วก็การสื่อสารในรูปแบบที่หลากหลายนะคะ ด้านที่ห้าค่ะ ด้านทรัพยากรนะคะ ด้านทรัพยากรจัดการเรียนรู้ก็จะ จัดด้วยการสร้างเว็บไซต์นะคะ ที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอน ให้ผู้เรียนได้เข้าถึงอย่างสะดวกค่ะ และด้านสุดท้ายค่ะ ด้านความร่วมมือจากภาครัฐและเอกชนและชุมชนนะคะ ก็จะมีการให้บริการความรู้กับชุมชนนะคะ โดยใช้เทคโนโลยีสารสนเทศเป็นหลักนะคะ แล้วก็การสื่อสารเป็นเครื่องมือนะคะ การประสานงานเครือข่ายกับชุมชนท้องถิ่น รวมถึงองค์กรภาครัฐและเอกชนให้มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกันนะคะ เมื่อกระบวนการได้รับการประเมินแล้วนะคะ พบว่ามาตรฐานความเหมาะสมโดยภาพรวมอยู่ในระดับมากที่สุดค่ะ และความเป็นไปได้โดยภาพรวมนะคะ อยู่ในระดับมากค่ะ สามารถใช้เป็นแนวทางในการพัฒนางานด้านเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารในโรงเรียนได้ค่ะ อันนี้คือผลการวิจัยค่ะ
ครับ